เรื่องนี้ค่ะจู่ๆก็คือเหมือนจะเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าผู้ชมวิจารณ์แรงเรื่องของธี่หยดค่ะหนังผีไทยที่ต้องบอกว่าคัดเลือกนักแสดงเขาบอกไม่เหมาะสมบทชาวบ้านหน้าตาดูดีเกินไปแต่เจอกระแสโต้กลับบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหยียดคนต่างจังหวัดหรือเปล่าค่ะคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าหลอนมากๆนะคะไม่แผ่วเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติไทยก็คือธี่หยดค่ะหลังจากที่มีการเปิดตัวฉายในโรงวันที่ 26 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาก็สามารถกวาดรายได้ไปถึง 39 ล้านบาทจากทั่วประเทศแล้วนะคะแถมมียอดผู้ชมในโรง IMAX เนี่ยยังแซงหน้าหนังฮอลลีวูดอีกด้วยค่ะแต่มันก็ไม่วายมีดราม่าขึ้นมาจนได้คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรื่องของธี่หยดเนี่ยเปิดตัวได้เพียงวันเดียวผู้ชมบางส่วนเนี่ยเขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเนี่ยมีการคัดเลือกนักแสดงที่หน้าตาค่อนข้างจะดูดีเกินกว่าจะแบบเป็นบทบาทแบบนี้นะคะคือมันเลือกไม่เหมาะสมหรือเปล่าชาวบ้านตาสีตาสาหน้าตาดีเกินไปแบบนี้เป็นไปได้หรอเนื่องจากว่าท้องเรื่องของธี่หยดค่ะเกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2515 กับครอบครัวชาวไร่ชาวนาที่ต้องมีการประสบพบเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์เหนือธรรมชาตินะคะแต่หลังจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าตานักแสดงเนี่ยก็เหมือนเข้าข่ายการดูหมิ่นเหยียดคนต่างจังหวัดว่าหน้าตาไม่ดี แล้วทำให้เกิดกระแสโต้กลับถึงมาตรฐานความงามของคนเมืองหลวงค่ะโดยเฉพาะชุดความคิดที่ต้องบอกว่ามันบิดเบี้ยวคุณผู้ชมคะแล้วก็พยายามจะตีกรอบนะคะว่าคนต่างจังหวัดทุกคนในอดีตเนี่ยจะต้องหน้าบ้านๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้ดูดีอย่างคนที่แบบอยู่ในเมืองกรุงอย่างที่ปรากฏแบบว่าเป็นภาพของนักแสดงในเรื่องนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็มีชาวเน็ตแบบบางคนเขาบอกทำไมอ่ะ ตัวอย่างหนังที่กวาดรายได้ทั่วประเทศไปพันกว่าล้านแบบเนี้ยอย่างเรื่องพี่มากอ่ะพี่มากพระโขนงอ่ะที่นักแสดงนำเขาก็เป็นลูกครึ่งทั้งคู่ปะแต่ไม่เห็นมีดราม่าอะไรเลยทำไมอ่ะหลังจากหนังออกฉายกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยทำให้ดราม่านี้สะท้อนความคิดของคนไทยส่วนใหญ่ที่ยังมีการ ยังไงอ่ะยังจมปลักติดลบกับความคิดเดิมๆว่าคนต่างจังหวัดจะต้องมีหน้าตาแตกต่างจากคนในเมืองหลวงแบบเนี้ยแต่อย่างไรก็ตามค่ะชุดความคิดที่ว่าคนต่างจังหวัดจะต้องมีหน้าตาแบบนี้แบบนั้นไม่เหมือนคนในเมืองล้วนเป็นความคิดที่ไม่ควรจะหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเพราะถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานความแบบความงามแบบผิดๆอ่ะทำไมคะบล็อกแบบนี้ต้องอยู่ในเมืองกรุงเทพบล็อกแบบนี้ต้องอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเหรอคะคือมันไม่ได้คือมันเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆให้กับคนต่างจังหวัดแล้วก็เป็นการเข้าข่ายการดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นตั้งแต่หน้าตาชาติกำเนิดแล้วก็ถิ่นที่อยู่อาศัยซึ่งสิ่งเหล่านี้บอกเลยว่าคือเราไม่ควรมีชุดความคิดแบบนี้และเป็นสิ่งที่สังคมจะต้องตระหนักรู้ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ